ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะน้องนายปรบมือก่อนปรบมือให้ตัวเองก่อนค่ะ ใครชื่อน้องนายยกมือขึ้นค่ะใครชื่อน้องนายยกมือขึ้นค่ะ ยกมือสิคะ ชื่อน้องนายยกมือขึ้น น้องนายเก็บใส่กล่อง นี่เก็บใส่กล่องนี่ค่ะไม่ใช่เคลี้ยงค่ะ เก็บใส่ให้ป๊าป๊าดูเก็บใส่กล่อง เก็บใส่กล่อง เก่งมากค่ะ ปรบมือก่อนปรบมือให้ตัวเองก่อนเอามือแปะๆเลยให้ตัวเองก่อน <laughs> อ้อนอะไรคะจะอ้อนทำไมอ้อนทำไมเอามือแปะแปะเร็ว ขอป๊าป๊าหนึ่งอัน ขอป๊าป๊าหนึ่งอันเร็วหยิบมา หยิบให้ป๊าป๊าเร็ว โอเคค่ะเก่งมาก very good โอเคโอเคโอเค เก็บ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  เก็บ เก็บสิคะเก็บสิคะ ทำได้นี่คะ หืม